สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมวยรายวันครับวันนี้ผมตันโฟกัสพร้อมด้วยปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟครับ เราสองคนมาเป็นพิธีกรร่วมในวันนี้
ครับ วันพฤหัสบดีที่
เท่าไหร่ครับ
สามหรือสี่
ผมไม่รู้
สามครับ
สามเหรอครับ
ครับ
แสดงว่าเมื่อวานหวยออก เมื่อวานนะผมมานั่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับรวยทั่วหน้าครับ
รวยทั่วหน้า
เพราะว่าอาจารย์ของผม ก็คือครูบากฤษณะ ผมไปกราบนมัสการมา
ให้ตัวไหนมาครับ
ท่านบอกว่าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งตรงๆนะครับ ผมดันไปตัด เอาแค่ศูนย์กับหนึ่ง ก็เลยได้แค่สองตัว
เอาเลขห้าออกไป
<laughs> ก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยรายวันครับวันนี้ก็เนื้อหาสาระนี่ยังคงแน่นเอียดเหมือนเดิมครับ
เป็นไงครับบัวขาวได้ยินข่าวว่าขอลาบวช
ผมว่าไม่ต้องศึกเลยดีกว่า <laughs> ทำไมมีอะไรครับต้องต้องบวชเลยเหรอ
ก็กำนันแก้เขาไม่ยอมครับยังไงก็ต้องเคลียร์กัน ต้องมาเคลียร์กัน
คืนนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงนะเพราะว่าผมเลิกพอคุณเทพสตูลบอกว่า
ครับ
พี่ตันครับหยุดคุยเรื่องบัวขาวผมก็ไม่เคยตามข่าวไม่เคยอ่านเลย
ครับ
เป็นไง
พอกำนันแก้บอกว่าคุยหนักๆเข้า บัวขาวส่งแฟกซ์มาเลยบอกว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้คุยกันอย่างนี้
ไม่ได้คุยกันเลย ส่งแฟกซ์
ส่งแฟกคุยกันนะ <laughs> โอ้
ส่งแฟกซ์คุยกันเลย แล้วขอบอกว่าช่วงนี้เตรียมตัวจะบวช
ยุคนี้มันสมัยนี้มันต้องเมลครับอีเมลหรือไม่ก็ เอส เอ็ม เอส
ครับ
นี่ส่งแฟกคุยกันนะบัวขาว
ครับเคลียร์กันไม่ได้ครับ
ว่าไงครับกำนันว่าไง
กำนันบอกว่า บวชแล้วเหรอ
หืม เคยบวชแล้ว
ยังครับคืออ้าง อ้างต่างๆนานาเพื่อที่จะไม่มา พบกำนัน
เพื่อจะหนีหน้าว่างั้นเถอะ
เพื่อจะหนีหน้า
อืมก็แสดงว่าล่าสุด ก็เป็นกำนันแก้อีกเช่นเคย
กำนันแกอีกเช่นเคย
ที่ออกโรงออกตัวมาคนเดียว
ที่ออกโรง ครับ
บัวขาวก็มีส่งแฟกมา
ส่งแฟกมาดีไม่ไม่ส่งมามวยรายวันด้วยนะ
โอ้โหปวดหัวเลยครับเอาครับยังไงก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกัน
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าวันไหนเมื่อไรครับที่สองคนนี้บัวขาวกำนันแก้ จับเข่าคุยกันเมื่อไหร่เราค่อยนำมาเสนอข่าวดีกว่า
ครับ
ตอนนี้ก็คืออืม มันไม่มีประโยชน์หรอกครับ หรือว่าคุณปอหน่อยว่าไง
ครับไม่มีประโยชน์จริงๆครับถ้าไม่หันหน้าเข้าหากันนี่
ครับเพราะฉะนั้น
ไม่มีวันสิ้นสุด
<laughs> บัวขาวแกปั่นหัวครับขนาดนาชาติครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยนี่ยังแบบ
ครับ
เป็นท่านผู้ใหญ่วงการมวยจริงนะครับแต่บัวขาวก็ยัง เล่นงานจะแย่เลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับบวชนี่สึกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อาจจะสึกช้าหน่อย
ก็คือบวชจนกว่าเรื่องจะซาใช่ไหม
แต่ที่แน่ๆงานบวชเนี่ยคุณตันโฟกัสต้องไปแน่นอน
เอ้ยเขาจะ ส่งแฟกมาเชิญผมหรือเปล่า <laughs> จะส่งแฟกมาเชิญผมหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โหนักมวยดังขนาดนี้บวชทีมงานมวยรายวันไม่ไปก็กระไรอยู่นะครับ
ผมว่าจะส่งปอหนุ่ยไปบวชเป็น เขาเรียกว่าพระคู่บวชไปเลยดีกว่า
บวช บวชทำข่าวนะ
แหม ผมดูสคริปต์นะครับสคริปต์รายการวันนี้โอ้โหเนื้อหาเยอะจริงๆครับ
ครับ
หลังจากหายหน้าหายตาไปสองวันครับก็ คิดถึงครับคิดถึงมวยรายวันครับ แฟนรายการท่านใดที่คิดถึงพวกเรามีข้อคิดดีๆมีสิ่งต่างๆรู้ว่าบัวขาวจะบวชวันไหนวัดไหนเนี่ย
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ข้อความละแค่
ครับสามบาท
ถูกจริงๆครับ เซียนชาเจ็ดสีครับนึกถึงมวยหูต้องมวยหูเทวดา
เซียนชาเจ็ดสีครับ
เซียนชา เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง สามแปดศูนย์ศูนย์ครับระบบพันเก้าก็หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ครับกินทั้งประเทศครับ
กินแม้กระทั่งคนใกล้ตัวครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกของเซียนชานะครับรีบไปเป็นสมาชิกครับ รวมทั้งปอหนุ่ยด้วยนะครับ
ครับผม
รีบไปเป็นสมาชิกครับไม่เช่นนั้นหน้าตาปอหนุ่ยจะ เหี่ยวทุกครั้งที่
แต่แต่ที่แน่ๆผมลงไปทำข่าวที่กระบี่มา
เข้าเวที
อ้าวพูดปุ๊บ
พูดถึงกระบี่กระบี่ก็มาเลยครับ
โทรศัพท์มาเลย
เป็นไงครับกระบี่ครับ
โอ้โหกระบี่อยู่ที่ใจครับ
เป็นไงครับกระบี่
กระบี่อยู่ที่ใจจริงๆครับ สุดยอดมากนะครับกระบี่
ผลมวยเป็นไงบ้างครับลองลอง
ผลมวยวันนั้นหลักหายกันจ่าพันครับก็ต่อยกันในมันหยดสามยกนี้จ่าพัน สอเทียนโพนี่
อืม
ยืนตัวแข็งครับหลักหายจับกอดเอวเวียงไปเวียงมา
อืม
ล้มแผะล้มแผะ
ตัวใหญ่กว่ากันเยอะไหม
เขาเล่นกัน ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
ใหญ่กว่ากันเยอะมาก แต่ว่ายกสี่ยกห้าไม่รู้ จ่าพันนะเขาไปเอาแรงมาจากไหน
ดึงหรือเปล่า
เตะนี่จนหลักหายแทบขาดท่อน
จริงเหรอเดิมพันมีไหม
เตะจน มีเดิมพันข้างละ แปดแสนบาท
โอ้โห ข้างละแปดแสน
รวมแล้วคู่นี้ล้านหกครับ ตอนนี้
แล้วไหนคนที่จะเล่นหลักหายข้างล่างอีกอะ
ครับตอนนี้เรากำลังทำการตัดต่อ
อ๋อนี่คือเล่าให้ฟัง
เราให้ฟังก่อน
แต่วันนี้วันพฤหัสเนี่ยเขาจะมีมวยภูธร
ใช่มวยภูธรตอนนี้เราทำเป็น step step
แล้ววันนี้มีอะไรครับ
วันนี้ของพี่แต่เมืองสิงห์ครับ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ครับ
วันมหาสงกรานต์ที่ผ่านมา
แต่ก่อนจะถึงแต่เมืองสิงห์ในเบรกที่สองนะครับช่วงนี้ครับ รู้จักโหน่งชาชาชาไหม
โอ้ ไล่เลี่ยกันเลยกับผม
ซูมหน้าปอหนุ่ยนิดนึงครับ
หุ่นไล่เลี่ยกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับหลับตาครับแล้วก็มองภาพปอหนุ่ยตอนโกนหัวโล้นๆครับ นี่คือโหน่งชาชาชาไหมครับท่านผู้ชม คล้ายๆละไม้เดี๋ยวเวอร์ชั่นต่อไปถ้าเกิดปอหนุ่ยพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมาในเวอร์ชั่นของโหน่งชาชาชา
ใส่ใส่กางเกงในตัวเดียวนะ เสื้อกล้ามรัด
เอาหนังกระติกรัดหน้า มันมี วี ที อาร์ ตัวหนึ่งครับของคุณโหน่งชาชาชาครับแกจะเข้ามาสนับสนุนมวยนะครับ มีสองนักมวยในค่ายน่าจะของพี่ศักดิ์ไหม
ครับ
แล้วคุณโหน่งเนี่ยเชื่อไหมว่าแกเคยเป็นนักมวยเก่าด้วย เชื่อไหม
เชื่อครับ
หุ่นอย่างนี้ฮะเชื่อเหรอครับ
เชื่อครับ
โหน่งชาชาชาครับเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ ตัวนี้ครับว่า คุณโกเนี่ยไปสรรหามาได้ยังไงครับโหน่งชาชาชาครับ
นะครับแล้วก็ยังได้รับเงินสด คนละ สามพัน บาท
สวัสดีครับคุณนง
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนี่ได้ข่าวจะอุปการะนักมวยสองค่ายนี้เหรอ
จะ จะปลุกปั้นให้โด่งให้ดังฮะ
เหมือนบัวขาว
เพราะว่าเขาฝีมือดีอยู่แล้วไม่ต้องเอาเอาถึงขั้นบัวขาวเอาแค่น้องๆบัวขาวพอ
คนนี้ชื่อลุงเพชรตอนนี้ใช้สีเสื้อวอลุงนิรันดร์
หรือ
หรือศักดิ์รังสิตได้ข่าวจะมาอุปการะเป็นลุงเพชร
มี มีวงเล็บ <laughs> สั่งลังสิตชาชาชา
อ๋อไม่ใช่หนองชาชานะ
น้อยชา
หนองชาชาดิไหนๆจะมาสนับสนุนแล้วไล่ตัวนุ่นแชมป์สดๆร้อนๆเลย
นี่ใครชื่ออะไรครับ
นี่
สิงห์ดำวอลุงนิรันดร์ครับ
สิงห์ดำ
ใช่
นี่
วอลุงนิรันดร์
หรือ
ศักดิ์รังสิตครับ
ก็จะมาเป็นสิงห์ดำโหน่งชาชาชา
นี่แหละครับเนี่ยสอง
นึกยังไงถึงเอาสองคนนี้ มาอยู่ในสีเสื้อของเรา
โอ้ต้องจับตาดูเลยครับเพราะว่า
เดี๋ยว
สิงห์ดำเนี่ย
ประธานโทษจับหูได้ไหม
ได้ครับแล้วแต่ครับผมต้องจับตาดูนะเพราะว่าสิงห์ดำเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นแชมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นแชมป์มา
มาดๆร้อนๆเลยครับ
หมาดๆเลยใช่ไหมฮะ
เวทีราชดำเนิน
เวทีราชดำเนินฮะนี่ ต่อยมากี่ครั้งแล้วครับ
ร้อยกว่าครั้งแล้ว
ร้อย
ร้อยกว่าครั้งอ้าวผมบอกแน่ไม่แน่ดูครับร้อยกว่าครั้ง
คือ
แล้วลุงเพชรอ่ะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าครับ
ถามสิว่าเคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
อ่ะพี่ถามพี่พี่ก่อน
ถามเลย
เป็นแชมป์อะไรบ้างฮะ
ร้อยสิบห้าปอนด์ร้อยสิบห้าปอนด์อ้อมน้อยร้อยสิบแปดปอนด์อ้อมน้อย
โอ้โห
ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบห้าปอนด์ลุมพินี
โอ้โห
นี่ลักษณะจะมาอุปการะนักมวยที่แชมป์หมดแล้วเนี่ย
นี่แหละครับ
เก่งทั้งนั้น
ผมก็เป็นรู้จักกับพี่ศักดิ์ก็คือพี่ชายคนหนึ่งเหมือนกัน
พี่ศักดิ์รังสิตแล้วนะ
พี่ศักดิ์รังสิตศักดิ์รังสิต
เป็นพี่ชายแท้ๆก็ตอนตักได้นักมวยสองคนนี้มาประดับค่ายเป็นสิงสิงห์ดำโหน่งชาชาชาลุงเพชรโหน่งชาชาชาคิดว่าจะเราจะดูแล บำรุงนักมวยแบบไหน
ผมว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพี่ศักดิ์นะครับเพราะว่าพี่ศักดิ์ก็อยู่ในการควบคุมดูแลของพี่ศักดิ์อยู่แล้วเพราะอย่างเรื่องมวยเรื่องอะไรผมก็ไม่ค่อยเป็นหรอกนะฮะแต่ให้สนับสนุนเรื่องอื่นก็ก็พอได้แต่ก็ก็ก็เนี่ยช่วยๆกันกับพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์มีอะไรก็จะปรึกษาอะไรเงี้ย
อ่า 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 อ่า
ช่วยๆกันมากกว่า
เอาละท้ายสุดแล้ว อ้อนวอนแฟนมวยเลยว่าต่อไปนี้จะมีค่ายใหม่เมื่อก่อนนี้ก็มีค่ายเชิญยิ้มนะ
นะใครจะยิ้ม
พวกบรรลือศักดิ์เชิญยิ้ม
นะ
ไอของพี่ซุปเปอร์ดอนอะไรมีแล้วนะ
อ่าสุภดอน
จะแข่งกับทางด้านพี่พี่ดอนใช่ไหม
สมรกสมรักด้วยฮะ
อ่า
เราไม่ได้แข่งฮะถือว่าเราเป็นเอาค่ายน้องๆเล็กๆแล้วกันนะฮะอย่างถือว่าค่ายของพี่ศักดิ์รังสิตก็คือฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันสำหรับพี่ชายผมนะศักดิ์รังสิตแล้วก็ฝากนักมวยสองคนไว้ด้วยนะฮะรุ่งเพชรแล้วก็สิงห์ดำ
อ่า ค่ายอะไรครับขออีกที
อีกทีฮะค่ายนะฮะดังๆฮะ
โหน่งชาชาช่า
ค่ายอะไร
โหน่งชาชาช่าครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
รังสิต
ผมเชื่อว่าสิงห์ดำนะครับ สิงห์ดำวอลุงนิรันดร์หรือสิงห์ดำศักดิ์รังสิตตอนนี้เปลี่ยนเป็นสิงห์ดำโหน่งชาชาชาแล้วก็ลุงเพชรครับวอลุงนิรันดร์หรือลุงเพชรศักดิ์รังสิตเป็นลุงเพชรโหน่งชาชาชาและมาดูสองมวยคู่นี้นะครับว่าจะสมบูรณ์แบบแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนโหน่ง